สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกชาวหุ้นญี่ปุ่นทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ เราก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับ วันที่เจ็ดนะ วันจันทร์นะครับ วันแรกของสัปดาห์นะครับ จันทร์นี้ก็ขอให้เฮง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 เป่าตุงเป่าตุงนะครับ วันจันทร์แล้ววันจันทร์แล้วก็ขอให้รับทรัพย์โชคดีโชคดีกัน ทั้งหมดเลยนะครับ แปดพัน กว่าคนนะครับ แปดพัน กว่าท่านนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามนะครับ เป้าหมายก็คือ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ภายในสิ้นปีนี้นะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เด่นบนนิเคอิเช้านะครับ ก็ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ห้าหกเจ็ดแปดใครมีเลขสี่มาเลขห้ามาเลขหกมาเลขเจ็ดมาเล่นบนอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันมาชนกันเน้นบนนะครับรูดบนเลยนะถ้าไม่มั่นใจในคู่เจาะของอาจารย์นะครับมันอาจจะผิดจะพลาดคู่เจาะเด่นนี่รับประกันเลยว่าต้องแม่นต้องแม่น เอาเด่นประจำเช้านี้ก็ ห้าหกเจ็ดนะครับ เน้นหกกับเจ็ดวิ่งรูดนะเน้นบนนะครับเน้นบนนะ แต่มันมาชนบนนะเห็นไหม ห้าหกเจ็ดมาชนบนเลย แสดงว่ามันต้องมาบนแน่ๆชัวร์ๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่รอบคอบหน่อยมีทุนพอนิดๆหน่อยๆก็ เน้นบนกันล่างด้วยนะครับกันมันไปล่างถ้ามันมาทั้งบนทั้งล่างเราก็ได้เด้งเลยนะเราก็ได้เบิ้ลได้เด้งเลยก็โชคดีไปเช้านี้ เป๋าตุงเป๋าตุงแต่เช้าเลยนิเคอิเช้านะครับ ห้าหกเจ็ดเน้นบนนะครับลูดหกกับเจ็ดหกกับเจ็ดเด่นที่สุดนะครับ ตัวกันรองก็คือห้านะอ่าครับ ก็ตามนี้เลยนะครับเด่นบนนะเลขประจำวันเนี่ยอะไรนะ เดี๋ยวจะใส่ตอนหัวหัวหัวคลิปนะ เลขประจำวันดูนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าเราก็มาว่าคู่เจาะกันคราวนี้คู่เจาะนะครับ คู่เจาะ ห้าหกเจ็ดนะครับ คู่เจาะ ห้า ห้า หกเจ็ด ห้ากัน เน้นหกนะครับ ลองเจ็ดนะครับอืมประมาณนี้ อ่ามาเริ่มกันที่ หก หกสาม หกสี่หกห้า หก เจ็ด หกเจ็ดนี่เบาๆนะครับ หกแปดหกเก้า หกศูนย์ เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ อันนี้เบาๆนะครับหกเจ็ดนี่คงไม่มาพี่น้องหรอก หกเจ็ด ห้าเจ็ดนี่ก็คงไม่มาพี่น้องหรอกคิดว่านะ เบาๆนะ หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดนี่ก็คงจะไม่มาหรอกนะ ก็จะเหลือเจ็ดสามเจ็ดสี่ หกแปดนะครับ เดี๋ยวจะวงกลมสีแดงให้นะ สีแดงก็คือ สีแดงคือเน้นนะครับสีแดงคือเน้นนะ เดี๋ยวจะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับ ห้าสามห้าสี่ ห้า ห้าแปด ห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง อืม อันนี้กันนะครับกันนะกันนะ อันนี้คือเด่นเลยเน้นนะครับเน้นนะ อันนี้อันนี้ลองนะครับลอง จัดไปตามนี้นะ ประมาณนี้ อืม อืม ชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นนะ สามหกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดห้าคงไม่มา เจ็ดศูนย์ เจ็ด ลงเท่านี้แหละ ประมาณนี้นะครับ ถ้า กันกันก็คือห้านะครับ ใครชอบห้าก็จัดมาตามนี้นะครับ ใครชอบห้าก็จัดตามนี้นะ หกสามหกสี่หกห้าหกแปดหกเก้านะครับ ชุดเน้นนะชุดเน้น มีเคอีเช้านะครับนี่เคอี เช้านะ นี่เคอีเช้า ก็จัดตามนี้นะครับ อ่าก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับเพราะว่าเราก็จะมาพบหุ้นไทยเอ้ยหุ้นนิเคอิบ่ายต่อนะครับอ่ากดติดตามไว้เลยเดี๋ยวหุ้นนิเคอิบ่ายพอลงปุ๊บมันก็จะวิ่งมาหา YouTube ของแต่ละคนปั๊บเลยล่ะก็คอยกดรับเลยนะครับลงอัพเมื่อไหร่มันมาทันทีเลยนะครับคลิปต่อๆไปมันก็จะได้มาง่ายๆนะครับ ได้เวลามันอัพคลิปปุ๊บมันจะมาทันทีเลยนะครับเปิดคอยเปิดดูแล้วกันนะครับนิเคอิบ่ายนะ ขอให้รับทรัพย์นิเคอิเช้ากันแล้วกันนะครับเป๋าตุงเป๋าตุงนะครับ เป๋าตุงเป๋าตุงนะวันจันทร์นะวัน โชคนะครับผมก็ขอขอบพระคุณพบกันใหม่นิเคอิบ่ายครับสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ